เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองและตอนนี้นะครับน้องๆเราก็อยู่กับ Pet Simulator X กันอีกแล้วและแน่นอนครับทุกคนว่าตอนนี้นะครับน้องๆทาง Pet Simulator X เนี่ยก็มีการอัปเดตเข้ามากันอีกแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าครับน้องๆว่ารอบนี้เนี่ยทาง Pet Simulator X เนี่ยจะมีการอัปเดตอะไรเข้ามากันบ้างนะครับน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆ พี่มีร้านสุด exclusive มาฝากน้องๆกันนั่นเอง นั่นก็คือขั้นเทพเกมออนไลน์ Store Center โดยทางร้านมีบริการเกมออนไลน์แบบครอบคลุมทั้ง ไอ ดี เกม เติมเกมออนไลน์ item code และอื่นๆอีกมากมาย และมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันเริ่มต้นเพียง สิบเอ็ด บาทเท่านั้นครับน้องๆ รวมไปถึงมี ไอ ดี เกม Roblox Map Blox Fruits เช่นกันมีให้น้องๆเลือกมากกว่า แปด กล่องเลยทีเดียว รวมไปถึงมี game pass rate เก้าไม่ว่าจะเป็น map King Legacy และ map Shindo Life ราคาย่อมเยามีบริการออนไลน์รวมไปถึงขาย ไอ ดี เกมอื่นๆด้วยนะครับน้องๆ ติดตามร้านค้าได้แล้วที่ Facebook Fanpage ขั้นเทพช็อปและ ดับเบิลยู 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 ดอท ขั้นเทพ ดอท อิน ดอท ที เอช ครับ
อย่างแรกเลยครับทุกคนการอัปเดตในรอบนี้นะครับน้องๆมันมีชื่อว่า Quest กันนั่นเองนะฮะฟีเจอร์หลักๆนะครับน้องๆก็จะมีในส่วนของตัวฮักเนี่ยทั้งหมดห้าตัวนะทุกคนเป็นตัวใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองโอ้ น่าสนใจนะทุกคนตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนแต่ไม่รู้กันคนมันชื่อว่าอะไรเนอะอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นสลามอะไรประมาณนี้เลยนะครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวเราทำการแปลไทยกันดีกว่าครับทุกคนเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เข้าใจมันแบบง่ายๆกันนั่นเองนะฮะห้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะทุกคนเป็นตัวสัตว์ยักษ์กันนั่นเองแล้วก็อันนี้นะครับทุกคนอารมณ์เหมือนกับว่ามันจะอยู่ภายในตัว Tech World เลยนะทุกคนว่าหน้าต่างมันเนี่ยเหมือนกับเป็นเจ้าตัวแบบเทคโนโลยีคือแบบว่ามันค่อนข้างจะล้ำมากๆเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็มี quest นะครับทุกคนซึ่ง quest หลักๆนะครับน้องๆที่เราเนี่ยจะต้องทำเนี่ยมีทั้งหมดสาม quest ด้วยกันนะฮะ quest แรกเลยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการตีนะทุกคนกล่องทั้งหมดหนึ่งร้อยใบนะคนที่อยู่ตรง tower แล้วก็อย่างที่สองนะครับน้องๆให้เราทำการเปิดสัตว์เลี้ยงนะคนจากที่ไหนก็ได้นะครับจะโลกไหนก็ได้นะฮะให้ครบเนี่ยสามร้อยฟองกันนั่นเองนะฮะและอันที่สามนะครับน้องๆเขาบอกให้เราเนี่ยทำการตีอีกห้าร้อยกล่องนะฮะทุกคนโอ้ห้าร้อยกล่องจาก tower เหรอทุกคนอันนี้พี่คิดว่ามันน่าจะอยู่ภายในตัว Tech World แน่ๆเลยนะฮะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับและด้านล่างนะครับทุกคนเป็นในส่วนของตัว Quest Shop นะฮะคุณกำลังรออะไรอยู่ช้อปปิ้งเลยนะฮะหลังจากที่เราเนี่ยทำ quest เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับน้องๆเราก็จะได้ในส่วนของตัว point มานะฮะพอน้องๆได้ point มาปุ๊บน้องๆเนี่ยสามารถเอา point เหล่านี้นะทุกคนมาทำการซื้อตรงนี้ได้นะมันจะเป็นเจ้าตัว hoverboard นะทุกคนหรือจะเป็น quest egg นะทุกคนหรือจะเป็นบูธตัวใหม่นะทุกคนหรือจะเป็น boost pack อะไรประมาณนี้นะทุกคนคือแบบว่าเราอ่ะสามารถที่จะเอา point ที่เราสามารถหามาได้นะครับน้องมาทำการซื้อฟังก์ชันนี้ได้ทั้งหมดเลยนั่นเองอ๋อน่าสนใจนะทุกคนแล้วก็อันนี้นะทุกคนเป็นในส่วนของตัวการฟักไข่กันนั่นเองนะทุกคนโอ้ quest egg ว่ะทุกคนเราสามารถทำการฟักมันได้ออกมาในรูปแบบนี้เลยนะครับน้องๆกรณีที่น้องๆเนี่ยมี game pass นะทุกคนในการเปิดทั้งหมดแปดฟองด้วยกันนั่นเองนะจริงๆไม่ต้องเป็นตั้งแปดฟองก็ได้นะทุกคนสามฟองเนี่ยก็สามารถทำการใช้ในส่วนของตัวแอนิเมชันตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้ทุกคนเป็นไข่เครื่องขนาดใหญ่นะทุกคนอ๋อ Hug Machine ว่ะทุกคนว้าวน่าสนใจจัดๆเลยนะฮะซึ่งเจ้าตัว Hug Machine นี้นะครับน้องๆก็จะเป็นห้าตัวที่เราเนี่ยกำลังพูดถึงไปนั่นเองนะฮะทำให้เรานะครับน้องๆสามารถเอามาผสมรวมกันได้นะฮะแต่ว่าเจ้าตัว Hug Machine อันที่สองเนี่ยเนี่ยไม่รู้กันคนว่าเราจะต้องหามาจากไหน นะฮะเอาเป็นว่านะครับน้องๆพี่คิดว่าเราอาจจะต้องหาส่วนผสมนะทุกคนเป็นสัตว์น้อยเล็ก ๆ อะไรประมาณนี้นะฮะเพื่อมาทำเจ้าตัว Hug Machine กันนั่นเองด้านล่างนะครับทุกคนมีในเรื่องเจ้าตัว Mastery นะคนที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะนั่นก็คือเจ้าตัว Diamond Mine Mastery กันนั่นเองนะฮะน่าสนใจนะเนี่ยทุกคนส่วนอีกตัวหนึ่งด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับทุกคนว่ารูปโลโก้มันเนี่ยบอกอย่างชัดเจนนะทุกคนว่าเป็นสิ่งเจ้าตัว Daycare กันนั่นเองนะฮะทำให้เรานะครับน้องๆสามารถทำการปลดล็อกในสิ่งตัว Mastery เพิ่มเติมได้อีกนั่นเองนะฮะนี่ไงทุกคน Daycare Mastery นะทุกคนแล้วก็มีสิ่งเจ้าตัว Boost Fruit ด้วยนั่นเองนะทุกคนหรือว่า boost ผลไม้นะฮะเขาบอกว่าผลไม้เนี่ยกลับมาแล้วอยู่ที่นี่ตลอดไปนะทุกคนทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำการเก็บผลไม้ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะฮะและที่เหลือนะครับน้องๆก็เป็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานานะจากเมืองเพชรอะไรประมาณนี้นะฮะทุกคนเรื่องของการคูณการคูณอะไรประมาณนี้นะฮะทุกคนนี่คือหลักๆนะครับน้องๆที่ทาง Pet Simulator X เนี่ยมีการอัปเดตเข้ามากันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดูภายในเกมกันดีกว่าทุกคนว่าจะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหน และตอนนี้นะครับน้องๆเราก็อยู่ภายในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองห้า New Hug Pet นะทุกคน Quest ใหม่ Quest Shop นะทุกคน Quest Egg โอ้โหอะไรมันจะเยอะแยะมากมายขนาดนี้ครับน้องๆอ่ะทำการกดโอเคไปนะฮะไหนนะทุกคน Quest มันอยู่ส่วนไหนของโลกนะถ้าที่เราดูเนี่ยเหมือนมันอยู่แถวๆนี้เลยนะครับน้องๆแต่ไม่รู้กันคนว่ามันอยู่ส่วนไหนกันนั่นเองนะฮะอันนี้เนี่ยเราทำการชั่งมันไปก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนตัว Exclusive กันดีกว่าครับน้องๆว่า Exclusive เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะฮะ Exclusive ไม่มีเลยนะครับน้องๆแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นคือตัว Mastery กันนั่นเองนะฮะโอ้โหเวลหนึ่งจัดๆเลยทุกคน <laughs> อันนี้ก็เวลหนึ่งนะทุกคน oh my god ดูจากทรงแล้วพี่คิดว่าเราจะต้องทำการฟาร์มในสิ่งที่ตัว Daycare เพิ่มเติมนะทุกคนแล้วก็จะตัว Diamond Mine เนี่ยเพิ่มเติมกันนั่นเองนะฮะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าทุกคนด้านนี้ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีอะไรนะครับน้องๆนี่ไงทุกคนเป็น quest ตัวใหม่ของเรานะฮะซึ่ง quest นะครับน้องๆเขาก็เห็นเขียนอย่างชัดเจนเลยนะครับทุกคนว่าเราเนี่ยสามารถทำการตีได้หนึ่งร้อย coin ตรงเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็ทำการเปิดไข่สามร้อยฟองนะฮะและตอนนี้นะครับน้องๆก็มีคนกำลังตีอยู่ด้วยนั่นเอง <laughs> มันจะตีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะน้าน้องโอ้โหอ่าเดี๋ยวเราลองตีบ้างดีกว่านะฮะอุ้ยเหลือเก้าสิบเก้าทุกคน <laughs> อันนี้แหละอุ้ยเหลือเก้าสิบแปดทุกคนอันนี้แหละทุกคนอุ้ยอันนี้ไม่นับว่ะทุกคนมันต้องตีแค่กองเท่านั้นนะฮะโอ้ my god โคตรเหลี่ยมเลยครับน้องชายอะไรมันจะเหลี่ยมมากมายขนาดนี้อ่าเดี๋ยวเราลองตีสักหน่อยนึงดีกว่านะครับน้องๆแต่พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะทุกคนทำไปเล่นไปแต่เนี้ยทุกคนคือเราก็ไม่รู้กันทุกคนว่าเราเนี่ยจะต้องทำการตีแค่ภายใน world นี้อย่างเดียวหรือเปล่านั่นเองนะฮะโอ้ ได้ผลไม้ทุกคนโอเคทำการตีไป <laughs> ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยทุกคนโอ้ยแปดสิบสามทุกคนโคตรเร็วอ่ะผมอยากจะบอกให้นะฮะซึ่งภายใน shop นะครับน้องๆเราเนี่ยก็สามารถทำการซื้อได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะทุกคนไม่จะเป็นเจ้าตัว Quest Egg นะทุกคนโอ้โหบอร์ดนะทุกคนบูธนะครับทุกคนแล้วก็ boost pack นะครับด้านล่างนะครับทุกคนมีบวกหนึ่งเพชรนะทุกคนสำหรับหนึ่งสล็อตด้วยนั่นเองนะทุกคนแล้วก็เพสโตโอ้น่าสนใจแล้วก็มี coming ด้วยทุกคนหรือว่าใครนะครับน้องๆที่กำลังหา diamond นะครับน้องๆเนี่ยก็สามารถมาทำการฟาร์มตรงนี้ได้เลยนั่นเองคือแบบน้องๆครับมันเป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆเลยเว้ยทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าเรามาทำในรูปแบบนี้ใช่ไหมครับน้องๆทำให้เรานะทุกคนไม่จำเป็นต้องทำการซื้อเจ้าตัว diamond นะทุกคนจากตลาดมืดเลยนั่นเองอ๋อเป็นไงทุกคนโคตรเก๋กูด very much แต่ที่แน่ๆทุกคนคือเราอยากได้ hoverboard มันมากๆเลยแต่ว่ามัน ห้าพัน เลยว่ะทุกคนโอ้โห อะไรมันจะแพงมากมายขนาดนั้นนะฮะซึ่งวิธี trick นะครับน้องๆเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยทำการปรับเจ้าตัวเพชรซินนะคนเป็นซิงเกิลนะฮะหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราก็ทำการส่งไปนะฮะ easy ปะล่ะทุกคนก็ทำการส่งไปชิวๆในรูปแบบนี้นะทุกคนแต่ว่าอย่าลืมนะครับน้องๆว่าต้องเป็นแค่กองเพชรเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดเป็นกล่อง chest ในรูปแบบนี้นะครับมันจะไม่นับเลยนั่นเองนะครับทุกคนต้องเป็นกองเงินที่มันวางน้อยๆทุกคนดูเหมือนจะไร้ค่าอะไรประมาณนี้นะฮะสวัสดีน้องชายนายสนใจละสิแต่แบบว่าอืมพี่วิกกำลังครอบครองอยู่ครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยน้อง get out ออกไปได้ไหมอ่ะ <laughs> โคตรปากแซบเลยทุกคนอยากจะบอกให้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองตีดูดีกว่าครับน้องๆว่าเราจะต้องใช้เวลานานมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเองครับทุกคนและตอนนี้นะครับน้องๆดูเหมือนกับว่าเราเนี่ยทำการทุบครบหนึ่งร้อยกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะให้ตายทุกคนเร็วเกินนะคือแบบว่าพอพี่พูดเสร็จปุ๊บครับน้องๆหันมาอีกทีนึงคือมันครบหนึ่งร้อยแล้วอ่ะทุกคนคือแบบ what อะไรมันจะ easy มากมายขนาดนั้นนะแต่ประเด็นเลยคืออะไรรู้ป่ะน้องๆมันไม่ทำการบอกเราด้วยนะครับทุกคนว่าถ้าเกิดเราเนี่ยทำครบทั้งหมดสาม quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะได้ point ทั้งหมดเท่าไหร่กันนั่นเองนะแต่ก็เราเช็คดีๆนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ point อ๋อ point เพิ่มเองอัตโนมัติเลยเหรอทุกคนโอ้ทำเป็นเล่นไปนะและก็สมมติ point ไม่พอละครับน้องๆอ่ะถ้าเกิดสมมติเราจะซื้ออันนี้นะฮะโอ้ยเขาบอกเราอยู่ว่าเราเนี่ยต้องใช้อีกเท่าไหร่นะฮะแสดงว่านะครับน้องๆถ้าเกิดเราทำเสร็จครบหนึ่งครั้งนะครับทุกคนพี่คิดว่าเราอาจจะได้ point เนี่ยแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะและเนี่ยคนคือการอัปเดตนะครับทุกคนสำหรับเจ้าตัว Pet Simulator X รอบล่าสุดกันนั่นเองนะฮะแล้วก็มีตัวกล่องใหม่ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าตอนนี้ทุกคนดูเหมือนกับว่าเราจะไปหาพวกสัตว์ยักษ์ตัวน้อยๆมาจากไหนนะว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่มีเลยนั่นเองนะโอ้ยมันกำลังเปิดอยู่เลยทุกคน <laughs> โอ้ my god ได้ตายเถอะครับน้องๆอ่ะแล้วก็สมมุติว่าเราลองเปิดบ้างละทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยจะทำการ delete มันทั้งหมดเลยนะน้องๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูดีกว่าเอาตู้ไหนดีนะเอาเป็นตู้นี้ก็ได้ทุกคนคือแบบว่าเงินเรานี่ถือว่าเป็นที่เหลือแบบเยอะมากๆเลยนะฮะเราไม่ต้องการตัวไม่ว่าจะเป็น basic rare epic legendary คือเราไม่ต้องการเลยนะครับน้องๆเราต้องการที่จะเปิดไปเรื่อยๆเพื่อให้มันน่ะทำการครบหนึ่งร้อยฟองกันนั่นเองนะเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยหรือสามร้อยฟองนะทุกคนผมจำไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวขอทำการบินกลับไปดูก่อนนะฮะดูดิทุกคนว่าตอนนี้เราเปิดไปเท่าไหร่แล้วนะฮะโอ้สองร้อยแปดสิบแปดแล้วว่าทุกคนและเกิดใครที่มี game pass นะครับน้องๆบอกได้ครับทุกคนว่าเป็นอะไรที่โคตรเต่งตึงมากๆเลยนะเปิดสิบครั้งนะครับน้องๆน้องๆเนี่ยก็จะครบประมาณแปดสิบฟองแล้วนั่นเองนะให้ตายเถอะทุกคนอะไรจะ easy มากมายขนาดนั้นนะฮะและเนี่ยคนคือการอัปเดตล่าสุดนะครับน้องๆสำหรับเจ้าตัว Pet Simulator X กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะทุกคนอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซุปรองใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดติดตามช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยเลยนั่นเองก็วิดีโอคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผม สวัสดีค
Why do I know that my time coming up?
รับบ๊าย บาย
Out of my mind that my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot, but up here I see rappers lying, dark roads, high.